ไหลไปเรื่อยๆสวยจ้ะ2,600มาแล้ว นั่นแหละคูณ32ไปโอ้โหช็อตนี้ ปังๆเลยทุกคน4,268
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่เกม Wild Bounty Showdown ของค่าย Slot PG นะจ๊ะ วันนี้เรามีทุนมา 500 ทุนๆเลยเพื่อนๆ คาวบอย เกมคาวบอย สล็อตคาวบอย ของค่าย PG นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันที่ bet 20 ไปเลยจ้ะ ช่ำๆ ทั้งหมดนี้จะหมดไวมากเลยนะ เพราะ bet 20อะทุกคน เปิด auto ไป 30 ครั้ง วายเข้ากรอบทองจะเปลี่ยนเป็นวายนะทุกคน ไหลไปเรื่อยๆ สวยจ้ะ 2,600 มาแล้ว นั่นแหละคูณ32ไป โอ้โห ช็อตนี้ ปังๆเลยทุกคน 4,268 ไป เริ่มต้นมาก็เอาเลย กรอบทองเปลี่ยนเป็นวายอีกแล้ว คูณ2คูณ4สวยสวย ให้มันได้แบบนี้ทั้งเกมนะทุกคน ได้แบบนี้ทั้งเกมมันจะดีต่อใจ เอา scatter มาหรือเปล่า scatter 3ตัวเข้า10หมุนฟรีนะทุกคน ถ้าเราเข้า free spin อะตัวคูณมันจะเริ่มต้นที่คูณ8เลย เกมนี้คูณสูงถึง 1,024 นะ อ่ะมา ไหลต่อ A เข้าไหมโอ้โห A ไม่เข้า scatter มาสี่ scatter มาแล้วจ้า เรียบร้อยจ้ะ สาดปุยกระหมุนฟรีนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย10หมุนฟรีหมุนฟรีเริ่มต้นด้วยคูณ8ไป ไหลต่อ มาละรางวัลก้อนโตก้อนแรกนะทุกคน 1,728ไปจ้ะ448นะทุกคน คูณเท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทันนี่1,720วายเข้า ไหลเอไหลโจรไหมโอ้โหไม่มา หมดจ้ะ หมุนฟรีหมดไป 4,232ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้น้องเหมียวกินน้ำ เข้าหมุนฟรีอีกแล้วอ่ะ10หมุนฟรีเริ่มจ้ะเริ่มด้วยคูณ8อีกเหมือนเดิมนะทุกคน มา เรามาเริ่มกันเลยเรามาดูกัน วายมา A เต็มกระดานคูณ13 2ไป โอ้โห นึกว่าจะไหลโจรอีกนะทุกคน เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะจบที่เท่าไหร่นะ1,184นะจ๊ะ โอ้ หมุนฟรีครั้งที่2 2,696อ้าว scatter จะเข้าอีกไหม เข้าอีกหรือเปล่า มาอีกจ้ะ3ตาติดๆโอ้ พอแล้ววันนี้เราพอแค่นี้ละ หมุนฟรีเข้า3ตาติดๆเลยนะทุกคน วายเข้าอย่างนี้สิ สวยคูณ16ไปละ โอ้โห เริ่มต้นมาก็คูณ16เลยนะทุกคน 400จ้ะ ไปอีกจากคูณ64จ้า3ทีสุดท้ายนะเพื่อนๆ โอ้โห นึกว่า free spin จะซ้ำซ้อน หมวกมาแถวแรก ไม่มา โอเค free spin รอบที่3จัดไป 3,696 จ้ะ ไปไหลไปเรื่อยๆเลย ได้อย่างนี้แหละสวย ขอหมุนอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะทุกคน ทุน500เท่านั้น เอามันจะเข้า free spin อีกหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะ อยากจะกดอ่ะ อยากจะกดอ่ะ โอเค วันนี้เราพอกันแค่นี้ ทุน500แล้วบวกมา 15,700 นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า